ไทม์ไลน์เส้นทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคมาลิเวอร์พูล สวัสดีครับผม บี เอ็ม เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดู สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นเรื่องของอเล็กซานเดอร์ อิซัคครับกับไทม์ไลน์กับการที่จะมาลิเวอร์พูลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองพูดคุยกันครับว่าไทม์ไลน์ของอิซัคเนี่ยเป็นมายังไงทำไมถึงมีข่าวกับลิเวอร์พูลได้นะครับ แล้วก็ความต้องการจริงๆของอิซัคคืออะไร ในทางกลับกันลิเวอร์พูลเนี่ยอยากได้เขามากแค่ไหนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันก็อยากจะให้พี่ๆของแฟนลิเวอร์พูลนะครับ เดอะค็อป ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ ได้เลยว่าคิดว่าสถานการณ์ณตอนนี้ในตัวของอิซัคเนี่ยจะได้ย้ายหรือไม่ได้ย้าย และยังอยากได้อยู่ไหมนะครับ ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับสำหรับเรื่องราวตัวอิซัคเนี่ย เอาจริงๆผมจะพยายามสรุปไทม์ไลน์ให้ให้เอาที่ผ่านมาก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาอันล่าสุดนะครับ ว่ามันจะเฮ้ยโยงกันยังไงนะครับ ทำไมถึงตัวอิซัคถึงแบบเฮ้ยมีความต้องการย้ายละกันมาลิเวอร์พูล ขั้นแรกครับ ถ้าเราลองย้อนกลับไปเนี่ย ผมว่าข่าวอิซัคกับลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะมาในช่วงประมาณปลายเดือนที่แล้วหรือถ้าจำไม่ผิดผมว่าอยู่ช่วงมากลางเดือนของเดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าผมพลาดขออภัยนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของเนี่ยอิซัคกับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลสนใจตัวอิซัคได้มีการเหมือนกับถามว่านิวคาสเซิลจะขายไหมราคาเท่าไหร่อะไรกันว่าไปจนข่าวมันเริ่มเนาะตีกันมาว่าโหลิเวอร์พูลสนใจอิซัคในทางกลับกันดีพอมีข่าวกับอเล็กซานเดอร์ อิซัคขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมว่าในระยะเวลาไม่เกินอาทิตย์อะลิเวอร์พูลก็เบนเข็มไปสนใจทางด้านของยูโกเอกิติเก้มา และสุดท้ายอะดีลของ เอกิติเก้เนี่ยก็เสร็จภายในผมว่าสามวันไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอะแน่ๆสุดท้ายซึ่งมันก็จะทำให้เห็นว่าเฮ้ยดีลทั้งตัวของอิซัคแล้วก็เอกิติเก้เนี่ยลิเวอร์พูลสนใจจริงแต่ลิเวอร์พูลมองถึงความเป็นไปได้และการว่าเฮ้ยถ้าความเป็นไปได้ใครมีมากกว่าซึ่งสถานการณ์ณตอนนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลอาจจะมองว่าตัวเอกิติเก้เนี่ย ความเป็นไปได้มันสูงกว่าเลยโอเคคว้าไว้ก่อนแต่ในทางกลับกันเนี่ยพวกเขาไม่ได้ถอนคันเร่งในการคว้าตัวของอิซัคแต่ใช้คำว่าดูสถานการณ์และดูท่าทีไม่งั้นน่ะลิเวอร์พูลไม่ทำการนึกออกไหมครับยื่นข้อเสนอไปหรอกทีนี้ถ้าเรามาดูในไทม์ไลน์ช่วงอย่างที่ผมบอกคือประมาณสามสัปดาห์ที่แล้วนะครับคือไทม์ไลน์ตรงเนี้ย มันจะเริ่มมาตั้งแต่ช่วงย้อนกลับไปอีกช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับก็คือปีสองพันยี่สิบห้าปีนี้แหละตัวนิวคาสเซิลเนี่ยเขาเดินเกมโดยการที่อยากได้ตัวทางด้านของ เจาเปโดเนาะซึ่งสุดท้ายอ่ะตัวนักเตะปฏิเสธและเลือกไปเชลซีแทนในทางกลับกันณตอนนั้นนิวคาสเซิลก็โอเควางเป้าหมายใหม่นะครับนั่นคือการอยากได้ตัวทางด้านของเอกิติเก้พอมาวันที่สิบสี่กรกฎาคมเนี่ยแหล่งข่าวนะครับเดวิดออนสตีนก็รายงานมาชัดเจนครับว่าตัวเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือลิเวอร์พูลพร้อมยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านของอิซัคเนาะณตอนนั้นคือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์แต่พอนิวคาสเซิลปฏิเสธนะครับเงินก้อนโตจากลิเวอร์พูลเพราะว่าอิซัคคือ key man สิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนั้นถ้าเราจำได้นะครับก็คือเป็นการแข่งขันระหว่างการทางด้านของนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลในการคว้าตัวทางด้านของเอกิติเก้เนาะซึ่งจากข้อเสนออ่ะวันที่สิบห้าเนี่ยตัวนิวคาสเซิลเสนอไปประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับแล้วทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยปฏิเสธกลับมาวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับตัวโรมาโน่เนี่ยออกมารายงานนะครับว่าจะไม่ขายอเล็กเซอร์ อิซัคเนี่ยให้กับลิเวอร์พูลเป็นเด็ดขาดนะครับและยังต้องการตัวทางด้านของฮูโกเอกิติเก้นะครับมาเป็นกองหน้าคู่ในช่วงของฤดูกาลใหม่ด้วยพอมาวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับตัวอิซัคเนี่ยแสดงออกถึงความชัดเจนนะครับว่าอยากย้ายทีมตัวอิซัคไม่ happy กับนิวคาสเซิลที่ผิดคำสัญญานะครับในเรื่องของค่าเหนื่อยที่ได้คุยกันไว้และในทางกลับกันเนี่ยพอสัญญาไม่ได้เขาก็มีเหมือนความเจตจำนงที่สองแล้วกันว่าเฮ้ยฉันอยากย้ายไปเล่นให้ทีมที่ใหญ่ขึ้นด้วยท่าทีนะครับทั้งภาษากายแล้วก็กริยาที่มันออกมาเนี่ยทำให้ตัวเอ็ดดี้ฮาวนะครับตัดสินใจ drop ทางด้านของอิซัคออกจากเกมอุ่นเครื่องกับทางด้านของกลาสโกเซลติกถึงขั้นส่งอิซัคเนี่ยกลับจากเกมอุ่นเครื่องดังกล่าวเลยก็ว่าได้ทีเนี้ยถามว่าณตอนนั้นน่ะ ตัวเอ็ดดี้ฮาวก็ยังออกมาสัมภาษณ์นะว่าเขาเชื่อว่าตัวอิซัคเนี่ยจะอยู่กับสโมสรต่อแต่ไม่ได้คือด้วยคำสัมภาษณ์นะตอนนั้นเหมือนก็ออกลูกแบบอ่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเรื่องของฟุตบอลนะครับทีเนี้ยมายี่สิบกรกฎาคมตัวนิวคาสเซิลเนี่ยยังแสดงความชัดเจนว่าพวกเขาจะไม่ขายอิซัคแต่ใน timing เวลาเดียวกันเนี่ยลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอนะครับในการซื้อตัวทางด้านของฮูโกเอกิติเก้จากแฟรงก์เฟิร์ตและก็ในช่วงเวลาสักพักหนึ่งละกันแป๊บเดียวตัวแฟรงก์เฟิร์ตก็ออกมา confirm นะครับว่าโอเคได้ตกลงกับลิเวอร์พูลแล้วในค่าตัวหกสิบเก้าล้านปอนด์นะครับในทางกลับกันโรมาโน่ก็ here we go ทีนี้เราจะเห็นได้ชัดว่าแผนของนิวคาสเซิลในการเดินดีลกองหน้าเนี่ยพวกเขาล้มเหลวหมดนะครับทั้งเจาเปโดนะครับหรือแม้กระทั่งทางด้านของฮูโกเอกิติเก้ ดังนั้นเนี่ยทำยังไงได้ล่ะ พวกเขาก็ต้องเนาะเบนเป้าไปเป้าหมายอื่นๆที่อยู่ใน list พอมาในช่วงประมาณ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับ มีรายงานว่านิวคาสเซิลเนี่ยพยายามเหมือนอ่ะคืนดีแล้วกันกับตัวทางด้านของอิซัคด้วยการเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้ แต่ตัวอิซัคเนี่ยปฏิเสธในเรื่องของการต่อสัญญาโดยให้เหตุผลนะครับว่าอยากต้องการความท้าทายใหม่ๆในทางกลับกันเนี่ยก็มีภาพนะครับที่อิซัคเนี่ยถูกจับแยกซ้อมเดี่ยว พอมาวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมครับ เครกโฮกนักข่าวจาก Daily Mail นะครับรายงานว่าอิซัคยื่นขอขึ้นบัญชีในเรื่องของการย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำให้เขาเนี่ยถูกตัดชื่อจากโปรแกรมทัวร์เอเชียของนิวคาสเซิลซึ่งถ้าใครจำได้นะตอนนั้นนิวคาสเซิลออกมาพูดประมาณว่าตัวอิซัคเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเลยต้องอ่ะถอนตัวออกจากโปรแกรมนี้เนาะพอมาวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับมีข่าวอเล็กซานเดอร์ อิซัคกับทางด้านของทีมในซาอุซึ่งทันใดนั้นเนี่ยพอมีข่าวสิ่งที่ออกมานะครับก็คืออเล็กซานเดอร์ อิซัคเนี่ยปฏิเสธข้อเสนอของซาอุดิอาระเบียนะครับแล้วก็ยืนยันชัดเจนว่าทีมที่เขาอยากย้ายไปก็คือลิเวอร์พูลพอมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับกรกฎาคมตัวลิเวอร์พูลนะครับประกาศยืนยันเรื่องของตัวหลุยส์ ดิแอสนะครับได้ย้ายไปร่วมทัพทางด้านของ บาเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับค่าตัวของ ดิแอสนะตอนนั้นอยู่ที่ หกสิบจุดเจ็ด ล้านปอนด์นะครับพ่วงออปชั่นในเรื่องของ add-on อีก สี่จุดสาม ล้านปอนด์นะครับซึ่งณเวลาเดียวกันเนี่ยตัวเอ็ดดี้ฮาวออกมายืนยันนะครับว่าอเล็กซานเดอร์ อิซัคจะไม่เดินทางกับเพื่อนร่วมทีมนะครับนิวคาสเซิลเพื่อไปแข่งในเกมอุ่นเครื่องนะครับในเคลีกออลสตาร์ซึ่งพอมาถึงในช่วงสิ้นเดือนกรกฎานะครับถึงวันที่หนึ่งเนี่ยข่าวของตัวนิวคาสเซิลเนี่ยสนใจทางด้านของเบนจามินเชสโกเนี่ยมากขึ้นนะครับในทางกลับกันนะตอนนั้นเนี่ยตัวผู้สื่อข่าวหลายคนนะครับออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลจะไม่ยื่นข้อเสนอ ที่สองนะครับให้สำหรับทางด้านของอเล็กซานเดอร์ อิซัคกับทางด้านของนิวคาสเซิลถ้าท่าทีของตัวนิวคาสเซิลเนี่ยยังไม่เปลี่ยนนะครับคือยังจะปฏิเสธเหมือนเดิมเนี่ยพวกเขาจะไม่ยื่นซึ่งข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลยื่นให้กับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับก็คือจำนวนเงินมูลค่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์บวก add-on นะครับซึ่งข้อเสนอนี้เนี่ยได้ถูกปฏิเสธนะครับในวันเดียวกันเลยพอมาวันที่สองเนี่ยตัวนิวคาสเซิลนะครับได้ทำการยื่นข้อเสนอให้กับทางด้านของไลป์ซิกในการคว้าตัวเบนจามินเชสโกเนี่ยให้กับทางด้านของไลป์ซิกเป็นค่าตัวสูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรบวก ห้า ล้านยูโรนะครับในดีลแรกต่อมาในวันที่ ห้า สิงหาคมนะครับตัวนิวคาสเซิลเนี่ยได้อัปเกรดในเรื่องของค่าตัวเป็นเพิ่มอัดฉีดเข้าไปเป็นดีลที่สองให้กับทางด้านของเบนจามินเชสโกในค่าตัวในดีลที่สองเนี่ยสูงถึง เก้าสิบ ล้านยูโรหลังจากนั้นแค่หนึ่งวันนะครับ ตัวทางด้านของเดวิดออนสตีนก็ออกมารายงานนะครับว่าตัวเบนจามินเชสโกเนี่ยตัดสินใจเลือกทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันที่ เจ็ด สิงหาคมก็มีรายงานนะครับจากผู้สื่อข่าวหลายสำนักนะครับ tier สูงๆก็ออกมารายงานตรงกันครับว่าตัวทางด้านของเบนจามินเชสโกเนี่ยได้เลือกทางด้านของแมนยูนะครับในทางกลับกันฟาบิโอโรมาโนก็รายงาน Here We Go นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงนะครับในการคว้าตัวเบนจามินเชสโกพอมาถึงวันที่ เก้า สิงหาคมนะครับตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัคเนี่ยได้รับแจ้งจากบอร์ดบริหารของนิวคาสเซิลเนี่ยว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่ถูกขายในซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ไม่อนุญาตให้ย้ายออกไปร่วมทัพลิเวอร์พูลซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้ตัวอิซัครู้สึกโกรธมากนะครับแล้วก็ไม่พอใจกับคำตัดสินตรงนี้ซึ่งพอตัวอิซัคไม่พอใจนะครับตัวเอ็ดดี้ฮาวกุนซือก็ทำการสั่งให้ตัวอิซัคเนี่ยแยกซ้อมเดี่ยวเลยและมาถึงล่าสุดเนี่ยตัวอิซัคนะครับก็ออกมา confirm แล้วก็ยืนยันว่าตัวเขาเนี่ยจะ ไม่ขอลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลอีกต่อไปนะครับแม้ว่าตลาดซื้อขายเนี่ยจะปิดตัวลงนะครับโดยที่เขายังไม่ได้ย้ายทีมก็ตามในทางกลับกันหลังจากยืนกรานว่าจะไม่ลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลนะครับตัวอิซัคเนี่ยได้ย้ายออกจากบ้านพักในย่านของพอร์ตแลนด์นะครับทางตะวันออกเฉียงเหนือของนิวคาสเซิลเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อจะกดดันในตัวของนิวคาสเซิลนะครับเพื่อให้อนุมัติเรื่องของการย้ายทีม โดยจากแหล่งข่าวล่าสุดนะครับเดวิดออนสตีนก็รายงานครับว่าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัคเนี่ยได้บอกกับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับในช่วงของซัมเมอร์เนี่ยของปีที่แล้วเนี่ยว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับทีมนิวคาสเซิลซึ่ง อิซัคนะครับได้พูดเรื่องนี้นะครับถึงสองครั้งกับทางด้านของนิวคาสเซิลซึ่งไทม์ไลน์อะครับเขาบอกในช่วงสองสัปดาห์ก่อนที่ฤดูกาลจะจบลงนะครับแล้วก็หลังจากเกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกนะครับกับเขาในนิวคาสเซิลซึ่งพอเราดูจากสถานการณ์นะครับที่ทางด้านของนิวคาสเซิลกับตัวอิซัคแล้วก็ลิเวอร์พูลเข้ามาเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้สูงคือผู้สื่อข่าวที่รายงานออกมาส่วนใหญ่ล้วนเป็น tier ใหญ่ๆหมดนะครับแล้วก็เป็นสายตรงของนิวคาสเซิลจากที่ดูอ่ะผมแอบเข้าข้างของตัวนักเตะนะคือผมจะรู้สึกว่าถ้ามันไม่มีการพูดคุยกันจริงๆมันไม่มีข้อตกลงในเรื่องของสัญญาใจกันจริงๆเนี่ย มันไม่มีความจำเป็นที่ตัวอิซัคต้องทำถึงขนาดนี้ เพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าข่าวออกมาอย่างเงี้ยล่าสุดคือตัวอิซัคได้แจ้งกับ เอ้ยลิเวอร์พูลไว้แล้วนะครับตั้งแต่ซัมเมอร์ปีที่แล้วอะว่าโอเคนี่คือฤดูกาลสุดท้ายของฉัน สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วดูผลงานที่ฉันทำให้คุณสิ ฉันยิงประตูให้คุณเป็นกอบเป็นกำ ดังนั้นเนี่ย ฉันก็แสดงถึงความเป็นมืออาชีพให้กับคุณเรียบร้อย สิ่งที่คุณต้อง turn กลับมาก็คือในเรื่องของคำมั่นสัญญาที่อ่ะเราได้คุยกันนะครับ ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการย้ายทีม ผมว่า ตรงเนี้ยมันเป็นจุด point สำคัญที่ทำให้อิซัคอะแตกกับทางด้านของนิวคาสเซิล เพราะว่าถ้าเราดูอะครับ ความเหมือนที่ผมบอกคือต่อให้ไม่มีในเรื่องของลายลักษณ์อักษรอะแต่ความเป็นผมผมใช้คำนี้ละกัน คือความเป็นผู้ชายอะครับ แล้วมันอยู่ในกีฬาที่เนาะมันผู้ชายส่วนใหญ่อยู่อะในหมู่มากขององค์กรฟุตบอลล้วนแล้วแต่มีผู้ชายอะเสือสิงห์กระทิงแรดเนี่ยมันเยอะ มันมีความเป็นจ่าฝูง มันมีความเป็นสิงโต ดังนั้นเนี่ยพอผู้ชายคุยกันนะครับ ผมจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราให้ใจกันละกัน ผมให้ใจคุณ คุณก็ต้องให้ใจผมด้วย ผมแลกให้คุณแล้ว ผม ผมเนี่ยให้คุณแล้วคุณต้องเทิร์นกลับมาให้ผมบ้าง พอมัน พอมันไม่ได้อะมันก็ไม่แปลกที่อิซัคจะนึกออกไหมครับ รู้สึกว่าตัวเองเหมือนโดนหักหลัง ตรงเนี้ยมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเรื่องเนี้ยตัวไม่ว่าผู้สื่อข่าวหรือตัวอิซัค ถ้าไม่ได้ทำจริง ถ้าข่าวไม่ได้นี่จริง ถ้ามันไม่มีคำมั่นสัญญาตรงนี้จริงๆอ่ะ ตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัค หรือแม้กระทั่งตัว นิวคาสเซิลอ่ะ จะไม่แสดงออกท่าทีแบบนี้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้วต่อไปจะเป็นยังไง ผมรู้สึกว่าดีลเนี้ยมันเป็นดีลที่อย่างที่ผมเคยบอกไปจริงๆ นิวคาสเซิลเป็นต่อในเรื่องของการมีสัญญามี contract กับนักเตะนะครับอีกสามปี แต่ถ้าเราดูจากตรงเนี้ยสิ่งที่อิซัค แสดงท่าทีออกมาคือฉันไม่เล่นกับคุณแล้วครับในฤดูกาลหน้า ฉัน ฉันยอมที่จะแบบนั่งเฉยๆแล้วรับตังค์อ่ะ มัน มันเป็นอะไรที่แบบในแง่ของโลกฟุตบอลน่ะ เท่าที่ผมจำได้ ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ ที่แบบโอ้โหนักเตะหักกับทางด้านสโมสรขนาดนี้แล้วถึงขั้นโอเคนั้นฉันนั่งเฉยๆกินเงินเดือนอ่ะคุณไม่ขายนึกออกไหมคุณไม่ขายฉันก็แล้วแต่ฉันก็ได้ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วก็นั่งตบยุงไปถามว่ามันมีไหมในโลกฟุตบอลคือมันมีครับแต่ว่าในดีลใหญ่ๆอ่ะมันจะนักเตะที่อยู่ในระดับท็อปอ่ะมันผมว่ามันอาจจะมีใครใครมีจำได้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะครับแต่แบบระดับอิซัคกับนิวคาสเซิลเนี่ยคือมันใหญ่จนชนิดที่ว่าแบบมันเรามองเห็นภาพนั้นไม่ออกครับว่าตัวอิซัคจะนั่งเฉยๆอ่ะในทางกลับกันปีหน้ามีฟุตบอลโลกดังนั้นเนี่ยอิซัคจะยอมทำอย่างนั้นจริงๆหรอนึกออกไหมครับเพื่อแลกกับผมไม่อยากบอกว่าอนาคตนะแต่เพื่อแลกกับการที่เขาไม่ได้ลงเล่นเนี่ยผมว่ามันเป็นการมันเป็นการเดิมพันที่โอ้โหสูงเหมือนกันนะกับทางด้านของตัวนักเตะหรือแม้กระทั่งตัวนิวคาสเซิลเองนะครับทีนี้ถามว่าสถานการณ์จะจบลงยังไงถ้าถามผมนะผมว่าถ้าออกมาลูกแบบเนี้ยผมยังเชื่อลึกๆว่านิวคาสเซิลจะขายตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัคเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือ เราไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงถ้าขายตอนนี้คุณได้เงิน ร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์อะ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ผมถามคำนึง คุณไม่เอาเหรอ นึกออกไหมกับนักเตะที่แสดงท่าทีว่าเขาจะไม่เล่นให้คุณตลอดทั้งซีซั่นอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ ในทางกลับกันผมบอกว่าจังหวะเนี่ยมันไม่ใช่การแสดงท่าทีของนิวคาสเซิลว่าฉันจะขายตัวอิซัค เพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าเขายังไม่ได้ใครในเกมรุกแบบจริงๆจังๆเลย ดังนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าถ้านิวคาสเซิลแสดงท่าทีว่าจะขายตัวอิซัคอ่ะมันทำให้ ดีลที่เขาจะไปในดีลเรื่องของนักเตะอื่นๆอาจจะโดนเรื่องของนึกออกไหมครับ เรื่องของ กดค่าตัวให้สูงมากขึ้นอะไรพวกเนี้ยได้ ดังนั้นเขาต้อง action ว่าตัวเองอ่ะยังมีอิซัคอยู่เพื่อที่จะไปคุยกับนักเตะหรือเพื่อไปคุยกับสโมสรที่จะฉันจะไปซื้อนักเตะทีมคุณอ่ะให้โอ้โหฉันยังดูแข็งนะฉันยังดูมี power แต่จริงๆแล้วอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าโอเคฉันขายอิซัคแน่ฉันปล่อยอิซัคแน่อิซัคไม่อยู่แล้ว แต่ฉันต้องทำภาพ image ตรงเนี้ย อ่ะให้นิวคาสเซิลมันดูแข็งครับเพื่อเอาไปต่อรอง ซึ่งผมมองว่าสถานการณ์ตรงเนี้ยจะจบลงได้ก็คือถ้านิวคาสเซิลเริ่มได้ตัวผู้เล่นในเกมรุกที่ตัวเองวางไว้อ่ะหนึ่งตัวเนี่ยผมว่าก็เริ่มแล้วแหละก็เริ่มคลี่คลายแล้ว แต่ถ้าเอาแบบ feel แบบ feeling ดีที่สุดก็คือถ้าได้สองตัวปุ๊บผมว่าโต๊ะเจรจาระหว่างนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลเนี่ย open แน่นอนนะครับสถานการณ์ตอนนี้สำหรับลิเวอร์พูลคือรออย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรมากครับรอนิวคาสเซิลเดินเกมของเขาก่อนนะครับลิเวอร์พูลมีแค่หน้าที่แค่ยืนเฉยๆครับแล้วหิ้วกระเป๋าเจมส์บอนด์ที่มีเงินปอนด์อยู่ประมาณหนึ่งร้อยล้านปอนด์อ่ะไปให้นิวคาสเซิลแค่นั้นเองแล้วอย่างที่ผมบอกคือเมื่อไหร่ที่นิวคาสเซิลเปิดโต๊ะทุกอย่างมันจะง่ายหมดครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเขาพร้อมแล้วสุดท้ายก็ต้องรอดูครับว่าสถานการณ์ตรงนี้จะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อลึกๆว่านี่เป็น เขาเรียกว่าดีลหนึ่งที่ประวัติศาสตร์ในโลกฟุตบอลได้เหมือนกันนะมัน เกิดจากที่แบบคุยกันข้อตกลงกันแล้วมันเกิดการผิดใจกันสุดท้ายนักเตะอยากไปหาความท้าทายใหม่ๆอยากได้แชมป์นะครับหรือแม้กระทั่งอยากไปทีมที่ใหญ่ขึ้นผมว่ามันก็ไม่ได้ผิดในเรื่องของนักเตะแต่ว่าบนโลกฟุตบอลอย่างที่บอกคือจะมีสักกี่ทีมที่นึกว่าให้นักเตะตัวเองไม่ต้องเล่นและจ่ายเงินอ่ะมันมันมีก็ไม่กี่ทีมหรอกทีมใหญ่ๆอย่างเงี้ยที่เรานึกออกนะในเคสแบบนี้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับว่าดีลเนี้ยสุดท้ายอ่ะผมเชื่อลึกๆว่าตัวอิซัคจะย้ายไปลิเวอร์พูลแน่นอนแล้วก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นซัมเมอร์หน้าด้วยเชื่อว่าจะเป็นซัมเมอร์นี้นะครับแฟนๆเดอะค็อปคิดว่ายังไงครับกับดีลนี้หรือไม่อยากได้แล้วนะครับเพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยตัวทางด้านของ มาร์คเกฮีกับทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยตัวโรมาโนออกมา confirm นะครับ here we go เรียบร้อยนะโดยค่าตัวของมาร์คเกฮีเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับก็ยินดีด้วยสำหรับลิเวอร์พูลก็คิดเห็นกันอย่างไรครับกับดีลทางด้านของอเล็กซานเดอร์ อิซัคก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของ awaygoal ต้องขอตัวลาไปก่อนครับดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ